สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับพงศพัศย่องตรวจโรงพักเมืองนครปฐมชมจัดระเบียบดีแต่ต้องปรับที่จอดรถเจ้าหน้าที่บริการประชาชน เมื่อเวลา 19.09 วันที่ 10 พฤศจิกายน 58 พล ตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญรองผบ.ตร.พร้อมคณะได้เข้าตรวจเยี่ยมโรงพักเมืองนครปฐมสภ.เมืองนครปฐมนะครับหลังร่วมเดินไปกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ตรวจเยี่ยมเปิดโครงการปรับทัศนคติเพิ่มประสิทธิภาพ ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนนะครับ ที่ตำรวจภูธรภาค 7 โดยมีพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวช ผู้บัญชาภูธร 7นะครับพร้อมคณะรองผบช.ภูธร 7 พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพย์เดช รลท.ผบก.พ.จังหวัดนครปฐมนะครับพร้อมรองผบก.ภูธรจังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกไพฑูรย์พิทักษ์ธรรมผู้กำกับการสภ.เมืองนครปฐม พร้อมคณะนายตำรวจข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมให้การต้อนรับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกพงศพัศและคณะได้ซุ่มเข้าไปตรวจสภาพ แวดล้อมโดยรวม ของสภ.นครปฐมนะครับตั้งแต่ที่จอดรถที่มีไว้บริการประชาชนที่มาติดต่อห้องประจำวัน รับแจ้งเหตุเอกสารหายประจำวันทั่วไปห้องพนักงานสอบสวนห้องน้ำการให้บริการ และทักทายสอบถามประชาชนที่ได้รับการบริการนะครับพลตำรวจเอกพงศพัศเปิดเผยว่าภาพรวมนะว่าเป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมจัดระเบียบระบบไว้ได้ดี ถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้ได้9ได้เกิน9คะแนนนะครับซึ่งมีบางส่วนที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมเช่นที่จอดรถเครื่องหมายที่จอดรถผู้พิการการจัดเจ้าหน้าที่ไปต้อนรับสอบถามประชาชนที่มารับบริการตั้งแต่เริ่มเข้ามาในพื้นที่สถานีซึ่งทุกสถานีตำรวจ ทั่วประเทศต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ ทั้งภูธรนครบาล ซึ่งอาจจะไม่เต็ม 100% สำหรับสถานีตำรวจที่มีพื้นที่คับแคบแต่ต้องยึด การบริการให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากที่สุดนะครับ